ปัญหาที่หลายคนเวลาฝึกเนี่ยฝึกช้าๆเนี่ยไม่เกร็งแต่พอเล่นเร็วขึ้นเนี่ยทำไมเกร็งนะครับหลายคนอาจจะลืมคิดในจุดนี้ไปนั่นก็คือเวลาที่เราเล่นช้าเนี่ยโมเมนตัมของแรงเหวี่ยงเนี่ยมันช้าลงด้วยนะครับทำให้การกระทบเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักที่มากเกินไปนะครับอย่างเช่นเราเล่นช้าๆแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดีดแรงขนาดนี้ได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเกร็งอะไรนะ แต่เราอย่าลืมว่าเมื่อเราเพิ่มความเร็วขึ้นโมเมนตัมของการเหวี่ยงเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักของมือเราเนี่ยมีความหนักเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเหมือนรถที่น้ำหนักเท่าเดิมเนี่ยหนึ่งตันเท่าเดิมเนี่ยถ้าแล่นช้าๆเนี่ยมาชนเราเนี่ยก็จะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากถูกไหมฮะแต่ถ้าในกรณีเดียวกันเนี่ยน้ำหนักรถหนึ่งตันแต่พุ่งด้วยความเร็วที่สูงขึ้นนะครับจะทำให้น้ำหนักของแรงปะทะเนี่ยสูงขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราเล่นเร็วขึ้นเนี่ยอย่าลืมนะครับลดน้ำหนักของมือเราเนี่ยให้เบาลงนะครับอาจจะทำได้โดยการที่จับปิกเบาลงนะครับหรือว่าหาสัมผัสของสายที่บางลงนะครับอย่างเช่นตอนเราดีดช้าเราสัมผัสสายแรงขนาดนี้นะครับเพื่อให้เสียงมันชัดเจนถูกไหมครับ แต่ว่าพอเร็วขึ้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องสัมผัสปิกเนี่ยให้บางลง ผมจะลองสัมผัสปิกบางๆนะครับแต่ว่าเล่นช้ามันก็จะได้ซาวแค่นี้ฮะ ครับอาจจะไม่ได้ชัดตอนที่มันเล่นช้านะครับตอนเล่นช้าอาจจะต้องเพิ่มสัมผัสให้มัน หนักขึ้น แต่ถ้าผมสัมผัสปิกบางแต่ว่าเล่นเร็วขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ถ้าฟังดีๆเนี่ยจะได้ยินได้ยินเสียงของปิกนะที่สัมผัสกับสายนะ นะครับนั่นคือการเสียดสีของ ปิกกับผิวของสายลักษณะแบบนี้นะฮะลองเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับผม